ทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรป่าไม้ จากภาพคือแผนที่ป่าไม้ในประเทศไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งสัญลักษณ์สีเขียวแทนพื้นที่ป่าไม้ และสัญลักษณ์สีน้ำเงินแทนแหล่งน้ำ ป่าไม้เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีประโยชน์ต่อมนุษย์ทางตรง คือการเป็นแหล่งที่มาของปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ได้แก่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค ส่วนทางอ้อมคือ การรักษาระบบนิเวศของดิน น้ำ พืช และสัตว์ ป่าไม้ในประเทศไทยแบ่งเป็นสองประเภทคือ ป่าไม่ผลัดใบ และป่าผลัดใบ หนึ่ง ป่าไม่ผลัดใบ หมายถึงป่าที่อยู่ในบริเวณที่ความชื้นสูงหรือเขียวชอุ่มตลอดปี ทยอยผลัดใบระยะสั้นๆ แบ่งเป็นหกชนิดได้แก่ ป่าดิบชื้น ป่าดิบแล้ง ป่าดิบเขา ป่าสน ป่าพรุ และป่าชายหาด ตัวอย่างป่าไม่ผลัดใบ ป่าดิบชื้นจังหวัดกระบี่ ป่าดิบเขาดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ ป่าสนจังหวัดเชียงใหม่ พรุโต๊ะแดงจังหวัดนราธิวาส สนทะเลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ป่าผลัดใบหมายถึงป่าที่พืชส่วนใหญ่มีการผลัดใบในช่วงฤดูแล้ง เพราะอยู่ในบริเวณที่ค่อนข้างแห้งแล้งมากกว่า ห้า เดือน แบ่งเป็น สาม ชนิดได้แก่ ป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรัง และป่าหญ้า ตัวอย่างป่าผลัดใบ ป่าผลัดใบจังหวัดสุโขทัย ป่าละเมาะในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรจังหวัดกาญจนบุรี